สวัสดีครับแฟนกีฬาฟุตบอลทุกท่านนะครับมาพบกับ Sport and Life ที เอช โดยพ่ออุ้มแอดมินเจ้าของช่องนะครับกับทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอลนะครับก่อนอื่นท่านใดที่สนใจในเรื่องของบัญชีนะครับไม่ว่าจะเป็นปิดงบยื่นภาษีสรรพากรนะครับ จดทะเบียนบริษัทห้างหุ้นส่วนหรือเรื่องอื่นๆในด้านนี้นะครับก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้แล้วก็โทรไปสอบถามข้อมูลเบื้องต้นกันได้เลยนะครับ เอาละครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเลกแรกครับเมื่อคืนนี้แข่งจบลงไปแล้วทุกคู่ทุกสนามนะครับผลงานทีมเชียร์ของเพื่อนๆท่านใดเป็นยังไงบ้างนะครับหรือท่านใดที่มีแอบลุ้นแอบเชียร์ทีมอื่นอยู่ก็ไปเช็คสกอร์พร้อมๆกันนะครับ คู่นี้นะครับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับเปิดบ้านพบกับอินเตอร์มิลานนะครับมีแฟนฟุตบอลท่านหนึ่งนะครับเข้ามาถามผมในรายการนั่งจ้อเมื่อเย็นวานนี้นะครับว่าอินเตอร์ไหวไหมนะครับ ผมดูแล้วก็นะบอกว่าให้อยู่เฉยๆดีกว่านะครับสกอร์ก็ออกมาที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ คู่ถัดมาครับเป็นเซบีย่านะครับอดีตแชมป์สามสมัยด้วยนะครับก็ ทำได้ไม่ดีพอนะครับเปิดบ้านเสมอสลาเวียปรากไปสองประตูต่อสองนะครับเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะครับเปิดบ้านเสมอกับโอ้ไม่ใช่ครับขออภัย แพ้ให้กับบียาร์เรอัลนะครับหนึ่งประตูต่อสามนะครับแหมตื่นเต้นอะไรครับ คู่ถัดมาครับเป็นแรนส์ครับจากลีกเอิงของฝรั่งเศสนะครับเปิดบ้านเอาชนะไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับ วันนี้อาร์เซนอลน่าจะเล่นผิดฟอร์มนะครับมีโซกราติสนะครับกองหลังโดนใบแดงไล่ออกก่อนจบครึ่งแรกด้วยนะครับทำให้ครึ่งหลังเนี่ยโดนแรนน่าจะ บุกใส่อยู่อย่างเดียวเลยนะครับเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ต่างๆสถิติหลังเกมเนี่ยนะครับก็ฟ้องว่าอาร์เซนอลเป็นรองด้วยนะครับ คู่ถัดมานะครับดินาโมซาเกร็บนะครับเปิดบ้านชนะเบนฟิก้าไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับบาเลนเซียครับ เปิดบ้านเอาชนะคราสโนดาไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับ นาโปลีครับทีมเต็งนะครับหล่นมาจากรอบแบ่งกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับก็เปิดบ้านเอาชนะซาลบวกไปสามประตูต่อศูนย์นะครับเรียกว่า สดใสมากๆนะครับอีกคู่หนึ่งครับคู่สุดท้ายนะครับสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับ ก็ถือว่าทำผลงานได้ ดีเยี่ยมเลยครับเปิดบ้านเอาชนะดินาโมเคียฟไปอีกสามประตูต่อศูนย์นะครับทำให้ บรรยากาศที่มันคุกคุอยู่ก่อนหน้านี้นะครับที่มีประเด็นดราม่าระหว่าง ซารี่ผู้จัดการทีมแล้วก็เกป้านะครับผู้รักษาประตูในนัดชิงคาราบาวครับเนี่ยมันเริ่มจะ ซาลงไปนะครับ เอาละครับ นี่คือผลการแข่งขันทุกคู่ทุกสนามนะครับของรายการยูโรปาลีกนะครับในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเลกแรกนะครับเลกที่สองจะกลับไปเล่นกันในวันพฤหัสที่ สิบสี่ นะครับ ก็เป็นเช้ามืดวันที่ สิบห้า นะครับ เลขสองนะครับทีมที่เป็นเจ้าบ้านก็จะกลับไปเล่นเป็นทีมเยือนบ้างนะครับเปลี่ยนกัน ไปดูว่านัดที่สองใครจะ พลิกกลับเข้ารอบ หรือว่าใครจะ ยังสามารถการันตีได้นะครับโดยเฉพาะทีมที่ชนะชนะไปก่อนเนี่ยนะครับหรือมีประตูอเวโกไว้ก่อนเนี่ยนะครับอย่าลืมนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อกลางสัปดาห์นี้นะครับ มีพลิกล็อกอยู่สองคู่แล้วเป็นสองคู่ที่ถือว่าชื่อชั้นเนี่ยถือว่าเป็นตัวเต็งทั้งคู่เลยนะครับอย่างคู่แรกนะครับเรอัลมาดริด บุกไปชนะอาแจกมาก่อนสองประตูต่อหนึ่งกลับไปเล่นในซานติอาโกเบอร์นาบิวของตัวเองครับแชมป์เก่าไม่รู้หลุดฟอร์มขนาดไหนนะครับ โดนอาแจกอัมสเตอร์ดัมแชมป์จาก ฮอลแลนด์นะครับบุกมาชนะที่บ้านถึงสี่ประตูต่อหนึ่งตกรอบไปเลยครับแชมป์เก่าชุดขาวนะครับส่วน อีกคู่หนึ่งคือปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับอุตส่าห์บุกไปชนะแมนยูถึงโอลด์แทรฟฟอร์ดสองประตูต่อศูนย์ครับแต่พอกลับมาเล่นในบ้านตัวเองก็ ทำได้ไม่ดีพอครับไม่อยากจะใช้คำว่าหลุดฟอร์มนะเพราะว่า ครองบอลก็เหนือกว่าโอกาสเข้าทำก็เยอะกว่านะครับเพียงแต่ว่า ตัวรุกที่มันไม่สมบูรณ์ขาดทั้งเนย์มาร์และคาวานี่เนี่ยนะครับ มีแค่เอ็มบัปเป้ที่แบกอยู่คนเดียวนะครับก็ไม่สามารถที่จะโชว์ผลงานให้มันดีอย่างต่อเนื่องได้ แล้วก็โดนความเขี้ยวของ โอเลกุนาโซชานะครับรวมถึงลูกทีมของปีศาจแดงที่มันมีพลังของนักสู้บุกไปชนะคืนที่ปาร์คเดอะแพรงสามประตูต่อหนึ่งแล้วก็พลิกเข้ารอบด้วยกฎ อเวโกนะครับกฎประตูทีมเยือนนั่นเองนะครับ เอาละครับลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างในนะครับท่านใดที่เชียร์ฟุตบอลก็ขอให้มีความสุขกับการเชียร์กีฬาประเภทนี้นะครับที่สำคัญครับ งดเว้นการพนันได้ก็จะทำให้การเชียร์ฟุตบอลเรามีความสุขนะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับกับพ่ออุ้ม Sport and Life ที เอช ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแฟนกีฬาฟุตบอลทุกท่านนะครับนี่คือรายการว้าวนั่งจ้อเรื่องฟุตบอลนะครับเป็นรายการสำหรับคอกีฬาฟุตบอลนะครับรักทีมไหนเชียร์ทีมไหนเรามาแลกเปลี่ยนทัศนะแบบบ้านๆนั่งจ้อเรื่องฟุตบอลกันกับพ่ออุ้มแอดมินเจ้าของช่อง